สิงโต นำโชค เซอร์ไพรส์แม่น้ำตาไหล ให้สิ่งนี้เป็นของขวัญ ความฝันลูกเป็นจริง ถือเป็นอีกหนึ่งนักร้องคุณภาพที่ประสบการณ์สำเร็จในวงการเพลงสำหรับสิงโต นำโชค เพราะปล่อยเพลงอะไรออกมา ส่วนใหญ่ก็จะฮิตติดลมบนตลอด โดยเมื่อปลายปี 2564 เจ้าตัวก็ออกมาเผยความสำคัญอีกขั้น หลังสามารถซื้อบ้านให้ครอบครัวได้ มีโฉนดที่ดินเป็นของตัวเอง และไม่ลืมที่จะขอบคุณแฟนเพลงที่ทำให้ตนมีวันนี้ ล่าสุด 7 มกราคม 2566 ขึ้นปีใหม่ทั้งที สิงโต นำโชคก็มีโมเมนต์ซึ้งๆ มาฝาก หลังเจ้าตัวเซอร์ไพรส์คุณแม่ด้วยการซื้อรถป้ายแดงให้ ทำเอาคุณแม่น้ำตาไหลออกมาด้วยความดีใจ จนยกมือขอบคุณลูก ขณะที่สิงโตก็บอกกับคุณแม่ไปว่า ผมสิต้องขอบคุณแม่ สิงโตเผยอีกว่าความฝันตั้งแต่เด็กของตนคืออยากซื้อรถให้แม่สักคัน พร้อมระบุแคปชั่นสั้นๆ แต่ความหมายลึกซึ้งว่า สวัสดีเด้อปีใหม่อีแม่จ๋า ทำเอาหลายคนที่ได้เห็นต่างรู้สึกอิ่มเอมใจไปตามๆ กัน หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ